เก้าสิบ นึกถึงอะไรถึงความเป็น อมตะความเป็นเอกลักษณ์หลายๆอย่างยุค สองพันยี่สิบ เราก็ยังมีคนแบบว่านึกถึงยุค เก้าสิบ อยู่
ยุค เก้าสิบ เทปค่ะ นึกถึงเพลงตัวเอง L O V E
ถ้านึกถึงยุค เก้าสิบ นะคะก็จะคิดถึงสยามค่ะ คนก็จะออกมาออกกันอยู่ที่สยาม คนก็เดินกันเต็มไปหมดเลย
นึกถึงตลับเทปคลาสสิกก็ถ้าเป็นแฟชั่นยุคนั้นมันจะดูแบบว่าคลาสสิกสง่างาม เป็นอะไรที่แบบ มันได้ตลอดแล้วก็นึกถึงที่ไรก็เป็นอะไรที่โดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากค่ะ
ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะว่าของ JungSaemMool เนี่ย cushion คือ ที่สุดของที่สุดนะฮะ
คอลเลคชันนี้คือ ของต้องมีเนาะ
ให้สามคำมันว้าวมาก
สีแดงของ JungSaemMool นะมัน มันดูดี คือทาแล้วแบบไม่แก๊สแต่บอกไม่ถูก
นดว่า JungSaemMool เป็นแบรนด์ที่ใช้น้อยชิ้น แต่ว่าใช้แล้วหน้าเราดูสวยเป็นธรรมชาติแล้วก็เนียนดูสุขภาพดีด้วยค่ะ
ทุกอย่างมาอยู่บนหน้าเราแล้วมันปังมากๆจริงๆครับ
JungSaemMool มันคุ้มมากค่ะ
ผิวตัวแม่
ดีนะคะแล้วก็สวยแล้วก็คุ้มมากๆเลย
ตลับคือปรีแตกวางตรงไหนก็คือไม่มีวันหาย
แดงไม่ไหว
JungSaemMool
ฉ่ำเป๊ะปัวและเอาอยู่มากๆนะคะ